เร็ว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  มันไปแล้วมันไปแล้ว <laughs> ตายแล้วตายแล้วอยู่น้องเบียร์ตายแล้วก็น้องแก้มไปแล้วไปแล้ว เบิ่งพี่น้อง
ใต้
ฮะ
ประกาศ ประกาศขออันทุกอย่างสิบเลย
<laughs>
ขอทุกอย่างสิบเลยเด้อนะ
ไปแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วมันมีน่ะมันมีไฟบ่นั่นน่ะมีไฟบ่นั่นน่ะ เปียกแล้วนั่นน่ะ
ว่าเหลี่ยมแหม
ป้าเหลี่ยมมาสร้างไอ้พวก ป้าเหลี่ยมพี่น้องป้าเหลี่ยมพูดอ่ะโอ้ยเสียงลั่นอยู่ตึงตึงอยู่แบบที่นี่ เอาเร็วเร็วเร็วเบียร์เดี๋ยวเราถ่วมแล้วเบียร์เบียร์ถ่วมแล้ว
เสียก็เสียใครเปียก
นะถ่วมแล้วพี่น้อง
แม่เสียเปียก
มันแรงเป็นทางลงไป เนี่ย น้ำมา อ้าวถ่วมข่อยคือกันตัวนี่ โอ้นี่น้องรับบ่รู้เรื่องรู้ราวหยังเลย ขนาดพ่อบอกกันได้ว่าเก็บเก็บเก็บอ่ะ <laughs> ดูสิ ฮะ เททิมเท่าเททิม นี่ มันน้ำไหลเขาก็เททิมก็ยากไม่ยัง อันนี้ก็สิกินข้าวใส่ฝนแหละพี่น้องบัดที่นี่ กับหมกหน่อไม้ เออ กินไปกินมายันหมกหน่อไม้ตนนั่นนั่นอยู่ หยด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  เปิดเลย ตกกระตกไปฝนท่วมกระท่วมไป เอามันมีน้ำมาบ่ล่ะเออใครเนี่ยว่าหมองพัดลมเมื่อเท่าแม่มันมาทางนี้ตัวเท่านี่ เอาหมอนั่นลงเอาพัดลมเขาขึ้นตั้งเลยวะ แต่ว่าหมองพัดลมอยู่เนี่ยมันบ่นั่นดอกวะ น้ำท่วมบ้านข่อยแล้ว วางลงมาแล้วตอนนั้นวางลงมา เนาะ ถึงบ่ น้ำท่วมหมอลำ สุดเผ็ดพ่วงลอง กลัวไฟมันรั่วครับ หันขึ้นมาทางนี้จังหน่อยเถอะ เออหันขึ้นมาทางนี้จังหน่อยหันขึ้นมาหาเจ้า เออมันจะข้อมันจะไกลไปก่อน ท่วมแล้วพี่น้องท่วมแล้ว น้องเบี้ยว่าใต้กูใต้ว่าซั่น
พ่อประกาศท่านทุกยังชีพเลยพ่อ
ผู้ใดสิมาแก่เขาล่ะลูก
น้ำท่วมพ่อน้ำท่วม ไปใต้ผักกะยานอยู่แต่ข่อยก็มักโลกน้ำนะ
ไหน วันตอนเขามีหัวเขาบ่ติ เบิ่งพี่น้องเอ้ยมันไล่เขามาหาข่อยแล้วบัดที่นี่ มันละมาสู่หม่องสู่ทาง บัดที่นี่มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณนั่นเด้บัดที่นี่ขอบคุณโดมเด้บัดนี้ ขอบคุณเวทีคอนเสิร์ตบัดนี้ มื้อเว้นว่าเขาเจ้าตั้งอัน บ่ได้ตั้งอันเวทีใหญ่บัดนะคันแม่นเวทีใหญ่ตั้งถอยมาพี่น่ะ จักสิอยู่กันจังได๋เด้มื้อนี้ เห็นหุงบ่ล่ะเบี้ย
อะ โอ้จ้าน้ำท่วมเต็มเลยยางนั่งจอมจอมจอมอยู่
ส่องไฟให้นางก่อนพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวละพ่อ เดี๋ยวเร็ว
มันมวนเสยเลย น้ำท่วมน้ำท่วมมันมวนเสยเลย
แม่ถอนคนตาน้ำกับว่าท่านแม่น้ำท่วมเลย
พอวานมันบ่ทันได้ฮอดพุ่นก็เลยบอกซ่าจักหน่อยแต่นี่
ท่วมปั๊บเลยแม่
เวทีใหญ่ได้ดับเครื่องปั่นแล้วพี่น้องเพราะว่ามัน เวทีก็นั่งโหลดคลิปเสื้อเหี้ยไปแล้ว
นั่นนั่นหลับได้
เอ๊ะ ยันนั่นหลับตัวเพิ่น มีเปไหมเนาะ มีเปมีอัน โอ้ยความซะเนาะ
หมวกกันน็อกได้อยู่ใต้
ฮะ
หมวกกันน็อก
ข่อยว่าเทน้ำบอกจักหน่อยซะเถอะ บ่ได้สดปานใดดอก ทางนี้ก็สิกินข้าวใส่ฝนพี่น้องบรรยากาศข้าวแลงบ่ทันกินน้องก็แล้วอั่นน้องก็แล้วไง ถ้าไม่เห็นกินข้าวไปแล้ว
ก็จะได้ออกไปงานต่อไป
ไปลาไป
เบียร์มากินข้าวมากินข้าว
ไปเรื่องเด้อลาเด้อ
โอ้น้ำท่วมหมดอย่างหนักเลยพี่น้อง เอานี่วางใส่ๆแล้วตอน ปลาเผา กินบ่ได้ก็ใส่ไปเนี่ยเนาะ โอ้
ยังเนี่ย
ใส่ เกือบ เอาแบ่งไปใส่สิล่ะเฒ่า
โอ้ย มีเวลาใส่อยู่
ฮะ ก็ยังบ่มีอัน บ่ได้ใส่เกือบฟองน้ำจังได๋ซั่นติเลย
ใส่อยู่แล้ว
เอ้ยเอาฮะ
นี่แอวลั่นฟัน นี่ก็ซีดเป็นบ่
ดักลงไปโลด
นี่ก็ซีด
ลบมันออก มันบ่ถือน้ำแม่เฒ่าไว้นี่ละ
ไม่กิน
น้ำเจ้าถือสิกิน
บ่ถือ
ฮะ
แต่ว่าที่กินปลาเดี๋ยวว่าหันกินก่อน
เอากินเอา
มาแม่มาแม่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้แนวแซ่บมันพี่มันหมกหน่อไม้บัดนี้พี่น้อง
ทุกคนฟ้องไป
แล้วก็ย่างนกกระทาถึงย่างไก่หน่อยนี่
นก ปลาหมึก
มันสดเลย รถกระจอดอยู่ไหนเลย
จอยตั้งเขา
เอาไปรถ
เศร้าจะในยมันแดงเนาะ เบิ่งเรดาร์จนว่าแดงจึ่งครึ่งเนาะ พี่น้องตรวจเรดาร์พี่น้องเบิ่ง ตรวจเรดาร์พี่น้องเบิ่งครับ ตอนนี้เรดาร์ฝนนะครับ อยู่ที่เส้นแดงเลยนะครับนี่ ตรงจุดที่เขาอยู่ครับ แล้วการเคลื่อนตัวไปทางไหน ดูภาพเคลื่อนไหวครับ นี่เวลา4 ทุ่มเวลา5 ทุ่ม 10 นาทีครับ 5 ทุ่ม 40ตอนนี้เที่ยงคืน 25 นาทีครับตอนนี้นี่ ลงพอดีพี่น้อง ฝนตกบนเอาเศร้าพอดี คลิปนี้ไปซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง